รางวัลเหรอ
ใช่ครับ ใช่ครับเห็นที่นิวยอร์ก
อืม ที่นิวยอร์ก
ครับ
ค่ะตัวนี้ออเดอร์เลยไหมคะ
ก็ตอนนี้เขาเริ่มเซ็นสัญญาเป็นตัวแทนจำหน่ายครับแล้วก็เขาก็เอาไป
อ๋อค่ะ
approach กับ ร้านเสื้อผ้าแบรนด์ดังๆที่นู่นครับ
ร้าน ต่างๆ อื มทีนี้เวลาเวลาเราทำเนี่ย อันนี้ไอเดียคนไทยฝีมือคนไทย
ครับ ครับ
อือหือสุดยอดคุณผู้ชมมันแข็งมากเลยนะ
แข็งมากใช่ครับ
เหมาะกับการทำเฟอร์นิเจอร์อย่างมาก
ครับ
นะคะแล้วก็อ๋อมีลายอื่นไหม
มีลายอื่น มีลายอื่น
ลายแบบ
คือจริงๆว่าสามารถทำลายอะไรก็ได้
อืม
แต่ว่าแต่ว่าที่มันจะ attractive หรือว่าเตะตา
ค่ะ อืม
กับลูกค้ามากที่สุดก็คือจะเป็นกางเกงยีน
กางเกงยีนอืมแล้วมีเคยทำจะทำอะไรอื่นไปบ้างยังคะ
ใช่ครับ อืม มีจากเสื้อยืด
อืมเป็นเสื้อยืดสีขาวอะไรเงี้ยเหรอคะ
นะครับก็ เป็นสีสันหลากหลายเลยครับ
สีสันอ๋อ
ก็มันก็จะเป็นริ้วๆริ้วๆๆๆๆเต็มไปหมดอย่างเงี้ยครับ
อืม อืม อืม
อืม
คุณคิดวิธีการอัดนี่ได้ยังไงอะ
อืม
อย่าบอกนะว่านั่งแล้วเดี๋ยวมันมาเองมันไม่ใช่นะ
อ๋อไม่ครับคือ
มันต้องศึกษานะ
คือ
อืม
อินเทอร์เน็ตนะครับสำคัญที่สุดตอนนี้เนี่ยทุกอย่างโลกมันย่ออยู่ในอินเทอร์เน็ตเราก็เข้าไป
ค่ะ ค่ะ อืม
search หาวิธีการคือเริ่มแรกเราเรา
อืม
get idea ให้ได้ก่อนว่า
ค่ะ
เราอยากจะทำอะไร
อืม
เสร็จแล้วพออยากจะทำปุ๊บเนี่ยไป search ในอินเทอร์เน็ตว่า มันมีไหมในโลกนี้
เออ
หรือพอมันไม่มีปุ๊บเนี่ยอะไรที่มันใกล้เคียงกับกับที่เราคิด
แบบนี้อืม
ใช่ครับเสร็จแล้ว จากที่เราเรียนรัฐศาสตร์เนี่ยเราจะไปวิทยาศาสตร์มันคงไม่ใช่และที่สำคัญคือผมเรียนสายศิลป์
อืม อืม ค่ะ
จะไปทำอย่าง
คำนวณ
เออยิ่งไม่ได้ใหญ่
ฟิสิกส์เคมีสวัสดีครับเออ
ครับ bye bye <laughs> ก็ก็ต้องไปหาผู้รู้
<laughs> ค่ะ
นะครับก็เริ่มเข้าไป search ในอินเทอร์เน็ตว่าใครรู้
เออ อินเทอร์เน็ตอีกละอืม
ใช่ใครรู้
อืม
ใครรู้เราก็
เจอไหม
เจอ
อืม
พอเจอปุ๊บเราก็ไม่รู้จักเขา
ทำไง อ๋อนั่นน่ะสิ
อืม อาศัย
ทำไง
หยิกไม่เจ็บหน้าหยิกไม่เจ็บ
เอ้ยอีกไม่เจ็บ
ก็เข้าไปเลยเข้าไปเลย
เข้าไปเลยอ่าเขางงไหมคะ
ลุย งงครับคุณเป็นใคร
ค่ะ คุณเป็น
อ่าแล้วก็ใครแนะนำมาบอกไม่มีใครแนะนำผมผมอยากทำอย่างนี้
อืม ค่ะ ค่ะ
แล้วก็แบบนี้
อืม
ช่วยผมทำได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยครับ
น่า ตอนนั้นเขาตอบรับยังไงคะ
เขาก็ เขาก็ก็ลองดูคือคือเขาก็เห็นเรามาแบบงงๆเขาเขาก็เลยให้แบบงงๆอย่างเงี้ยครับ
งงง ค่ะอ่า เอาก็ลองก็ลองเอาเอาเอาอย่างนี้ใช่ไหมอ่า
อ่าลองก็ลองใช่ใช่
ตอนนั้น รวมหัวกันร้องนี่เป็นยังไงบ้าง
ก็ใช้เวลาเป็นปีใช้เวลาเป็นปีอะครับกว่าจะได้
สำเร็จไหม แล้วฮะอืม
ก
อืม็ ตอนแรกมันไม่ได้ออกมาแบบนี้หรอก
ใช่ครับ
มันเป็นยังไง
ตอนแรกมันก็ออกมาไม่เป็นแผ่นอย่างนี้
<laughs>
<laughs> ตอนแรกมันก็ออกมาเป็นผ้าเหมือนเดิม
เป็นภาพเหมือนเดิมอืม
ใช่ครับทำยังไงมันก็เป็นผ้าเหมือนเดิม
อืม
อืมก็
แล้วแล้วแล้วเราหาข้อมูลยังไงล่ะให้มันเป็นแผ่น
ก็
หรือหรือทำไม
ทุกอย่างมันอยู่จริงๆว่ามันอยู่ในอินเทอร์เน็ตเยอะมากนะครับแต่ว่าเรา
อ๋อก็หาได้อีก
เราต้องตั้งใจเพราะมันมันเป็นข้อมูลทางวิทยาศาสตร์เยอะเยอะมาก
อ่า ค่ะ
ดังนั้นเราก็เหมือนกับ ถ้าเรา ทำ pattern นี้ได้เราเย็บผ้าได้
อืม อืม
เราก็ต้องทำอันนี้ได้
อืม
ด้วยอันนี้ไม่ได้หมายความว่าใครก็ทำคือหมายความว่าถ้าเราตั้งใจจริงๆที่จะศึกษามัน
อืม ค่ะ
มันต้องทำได้ครับ
อืม
โดยประกอบกับมีผู้รู้หรือว่ามีมีนักวิชาการต่างๆที่จะมาเป็น backup เรา
ค่ะ
มามา มาช่วย
อืม ตอนแรกก็ออกมาเป็นผ้า
ครับ
กี่ตอนถึงจะออกมาเป็นแบบนี้
โอ้เป็นสิบสิบตอน <laughs> เป็นสิบสิบตอน
เคยแบบว่าไม่เอาแล้วไม่ทำไหม
อ่าทำทำ
ทำต่อ
ทำต่อทำต่อแล้วก็เริ่มไปปรึกษากับทาง
อืม
หน่วยงานราชการที่เขามีทุนสนับสนุน
ค่ะ ค่ะ
เริ่มขอทุนเข้ามาว่ามาวิจัยต่อให้มัน
ค่ะ อืม
พอมันเริ่มเป็นแผ่นได้แล้ว
ค่ะ
ก็ทำยังไงให้มันทนไฟ
อืม
ให้มัน ทางยุโรปยอมรับ
ค่ะ
ทางยุโรปยอมรับนี่หมายความว่าต้องไม่มีสารฟอร์มาลดีไฮด์
อืม
อย่างเช่นถ้าเผื่อเราซื้อตัวเสื้อผ้าใหม่ๆเปิดขึ้นมานี่
ค่ะ โอ
แสบ้ตามาก
แสบตากินเกินมาเลยค่ะ
ใช่ นี่เราก็ต้องไป test จนกระทั่งไม่มีสารฟอร์มาลดีไฮด์อยู่ในในเนื้อนี้เลยคือไม่ใช่แค่ระเหยนะครับในเนื้อต้องไม่มีเลย
หยุด อืม ต้องไม่มีเลยเหรอคะเขา
ใช่ครับ
strict ขนาดนั้น
คือจริงๆ
กฎเขา
ทางยุโรปเขา strict แค่ไม่ระเหยขึ้นมาแต่เรา
อ๋อ ไม่ยอมอีกอ่ะ
ไม่ยอมเหนือกว่านั้นคือไม่มีไม่มีในนั้นเลยใช่
เหนือกว่า ธรรมดาไม่ได้อ่าเหนือกว่านั้นก็ผ่านการวิจัยผ่านการทดลองมาหมดละสิบกว่ารอบจนเป็นแบบนี้
ใช่ครับ ใช่
แล้วก็ส่งประกวด
ส่งประกวด
อืมตอนนั้นเราไปยังไงคะประกวดเราก็ดุยๆไปประกวดหรือว่ามีคน
ครับ
back up ให้เรา
เริ่ม เริ่มแรกก็คือเราไป สำนักงานนวัตกรรมแห่งชาติ
อ๋อค่ะ
ครับเขาก็
เอาไปให้เขาดู
เอาไปให้เขาดูเขาก็บอกว่า
เขางงเราไปงงๆอีกไหม
งงๆเขาก็งงๆว่าใครเนี่ย
<laughs> แล้วเขางงๆไหม เออ
อ่า
เออ
เขาก็เสร็จแล้วเขาก็เออมาจากไหนไม่รู้แต่ว่ามันโอเคนะเขาก็เลย
อ่า อ่า
ให้ทุนมาสนับสนุนก่อนเพื่อที่จะทำให้มัน
ที่คุณยุทธนาถือแผ่นนี้ไปปุ๊บ
มัน ครับ
เขาก็สนับสนุน
ก็คือไม่ใช่ว่าถือเข้าไปคือเราต้องใช้เวลานัดหลายรอบเข้าไป
อ๋อไปคุย อ๋อหลายรอบค่ะ
ไปกลับไปกลับหลายรอบครับ
ค่ะค่ะเพื่อเพื่อประชุมแล้วดูซิว่ามันโอเคไหมที่จะให้ทุน
ใช่ ใช่ครับ
ค่ะวันที่เขาให้ทุนเป็นไงคะ
ก็ ก็ เอาแล้วค่อยยังชั่วไม่ต้องควักกระเป๋าเอง
เออ <laughs> อ่ะอุ้ยค่ะ
ก็ ได้ได้ การวิจัยส่วนหนึ่ง
อืม
เสร็จแล้วทาง บี โอ ไอ มาเห็น
อ่า
บี โอ ไอ ก็สนับสนุนงบประมาณมาอีกส่วนหนึ่งให้วิจัยต่ออย่างเงี้ยครับ
สนุก ค่ะค่ะ ค่ะ วิจัยอยู่นานไหมคะ
ก็วิจัยอยู่สองปีกว่า
สองปีกว่า
ครับ
จนสำเร็จ
จนสำเร็จ
ส่งประกวด
ใช่ครับ
ภูมิใจนะ
ภูมิใจครับภูมิใจสปริงบอร์ดสูงขึ้น
สปริงบอร์ดสูงขึ้น
ใช่ครับ
เราเป็นคนไทยที่อยู่ใน ที่เราไปประกวดต่างประเทศด้วยต่างแดนด้วย
ครับ
ค่ะ
ในนั้นจะมีคนไทยอยู่คนเดียว
คนเดียว
ใช่ครับอืม ดีใจ
วันนั้นรู้สึกยังไงบ้างวันที่รู้ว่า อืมเราทำสำเร็จละ
อืมตอนนั้นตอนนั้นเราไม่คิดว่าเราจะได้หรอกเพราะว่ามันมันมีคนจากทั่วโลกมาเต็มไปหมดเลย
อืม อ๋อการแข่งขันก็สูงถูกไหมคะ
ใช่ครับ ใช่
คนที่เข้ามาประกวดก็ดีๆเยอะว่างั้น
ใช่
เราคิดว่าเราจะได้ไหมอะ
เราไม่คิดหรอก <chuckles> ไม่คิดเลย
ไม่คิดเลย อืม
เพราะเราในนั้นนี่ดีไซเนอร์ดังๆเยอะมาก
ค่ะ
แล้วเราคนที่เป็นกรรมการก็เป็นหัวหนังสือเจ้า ซี อี โอ ที่เป็นเกี่ยวกับด้านดีไซน์ทั้งหมดมามาตรงนี้
อืม ค่ะ อืมเอาถึงตรงนั้นก็ต้องสู้
ครับ
ลองดู
อืม
แล้วก็ได้มา
ก็ได้มาใช่ครับ
เรียบร้อย
อืม
อ่ะทีนี้แต่แอบเห็นนี่คืออะไร
อ่า เนี่ยครับก็คือรางวัลที่นิวยอร์กครับ
ค่ะ อ่าที่นิวยอร์กโชว์เลยค่ะ
Best Material Award ที่นิวยอร์กครับในงาน
อ่า
ไอ ซี เอฟ เอฟ
ซี เอฟ เอฟ ค่ะ
ครับ
อืม
อืม
ตัวนี้ที่ได้ material นี่นะคะวันที่รับนี่มือสั่นไหมขออนุญาตเชิญชื่นชมหน่อยคุณ
ตัวนี้ใช่ ใช่ครับ ครับ ก็ตื่นเต้นมากครับคือคือเราเราไม่คิดว่าจะได้เราเลยไม่ได้บินไปเอง
ค่ะ International ค่ะ อ้าวเหรอคะ
ใช่เราส่งแต่วัสดุไป
วันนี้อ่ะคุณไปดู
อ่าไปดู คงจะได้บ้างมั้งอะไรอย่างเงี้ยคือคือเราคิดว่า
เออเออ
เราไม่ได้คิดว่าเราจะได้แต่เราคิดว่าอย่างน้อยต้องมีดีไซเนอร์มาเห็นของของเราแล้วก็ออเดอร์คือหวังแค่นั้น
ค่ะ อ่า ค่ะ
ครับ
แล้วตอนรับรางวัลล่ะ
ตอนรับรางวัลเขาก็ส่งกลับมา
<laughs> คือเอาตัวไม่มาส่งวัสดุไปก็ส่งรางวัลกลับมาแล้วกันอ่า
<laughs> ใช่ใช่อืม
แต่ก็ภูมิใจแล้วเนาะอ่าค่ะอันนี้นะคะคุณผู้ชมเป็นเครื่องการันตีเลยว่าความสำเร็จของคุณยุทธนาเนี่ย
ภูมิใจครับ ครับ
ไม่ถอยสักอย่าง
อืม
เอาอีกสู้เราต้องทำได้เราต้องชนะ
สู้ ใช่ ใช่ครับ
วันนี้ก็มีหลายๆเครื่องการันตีเลยอ่ะตัวนี้เสร็จละมีออเดอร์แล้วเนาะ
อ่าเริ่มมีครับใช่ครับ
อ่ะเริ่มมีแล้วนะเริ่มมีแล้วนะแล้วตรงนี้ล่ะ
ตัวนี้เราไม่ทิ้ง
อ่า
ใช่
ทำยังไงต่อ
ไม่ทิ้งเพราะว่า ตัวนี้เหมือนกับ มันเป็นเป็น ไอ ไอเนี่ยมันเป็นงานอุตสาหกรรม
ค่ะ
อันนี้มันเป็นงานงาน handmade
อืม
งาน art ที่เราเราชอบอะครับมันมันมันต้องอยู่ต่อไปครับ
ค่ะ อื มแล้วอยากทำอะไรอีกอยากทำจากวัสดุอะไรอีก
ก็ตอนนี้ก็คิดถึงวัสดุที่เราเห็นในประเทศไทยเราเยอะมากทุกวงการอุตสาหกรรมเอ่อวงการ
อะไรคะ อืม
ธุรกิจต้องใช้มันก็คือแบนเนอร์
ค่ะ แบนเนอร์
แบนเนอร์
ก็คือป้ายโชว์โฆษณา
ป้ายโฆษณา
อ่า
เดือนหนึ่งเปลี่ยน
โอ้จริงคุณผู้ชม
บาง เราเช็คตามห้างเนี่ยเขาบอกว่าทุกๆสัปดาห์เปลี่ยน
ค่ะ ค่ะ
ครับแต่ถ้าเผื่อเป็นบิลบอร์ดใหญ่ๆประมาณสามเดือน
มัน สามเดือนอืม
ก็ต้องเปลี่ยนทั้งๆที่อายุการใช้งานมันเป็นปี
เป็นปีอ่า
ครับ
มันทำจากไวนิลวัสดุ
ใช่ครับ
มันมันแล้วมันยังไงคะเอาป้ายโฆษณาเป็นแผ่นๆไวนิลเนี่ยมาทำอะไร
ก็ตามฟอร์มเป็นกระเป๋า
ไหนคะ Remaker
Remaker เป็นข้างล่างใช่ครับ
นี่เลยคุณผู้ชม อ่า นี่ค่ะแบนเนอร์อ๋อนี่มันเป็นไวนิลจริงๆด้วยคุณ
ครับ แบนเนอร์ ใช่ครับ
นี่
แต่ยังไม่ทิ้งนะยางจักรยานยังอยู่
เอาไอ้คันเมื่อกี้เนี่ยอ่าเอาไอ้คันเมื่อกี้เนี่ยขอแบ่งมาหน่อยขอแบ่งมาหน่อยเป็นกระเป๋านี่
<laughs> ไอ้คันนี้ขอแบ่งมาหน่อย
เก๋ค่ะเพราะว่าส่วนใหญ่แบนเนอร์ก็ติดแล้วก็ทิ้งทิ้งทิ้งเป็นวัสดุสิ้นเปลืองมากถูกไหมอืม
<laughs> นะครับ ใช่ใช่ครับ
โอ้เก๋ทีเดียว
แล้วบังเอิญว่ามีบริษัท บริษัทหนึ่งอะครับที่เขาให้ตัวนี้มาแบนเนอร์ตัวนี้มาเป็นหมื่นผืน
ค่ะ
เยอะมากเลยคือตอนแรกเนี่ย
เข้าใจแล้วล่ะที่บ้านว่ารกเนี่ยอืม
ตอนแรกเราเราไม่ได้คิดจะทำตัวนี้แต่เราเขาบอกว่าเขาเห็นเราทำงานนี้เขาเลยถามว่า
ค่ะ ค่ะ
เขามีแบนเนอร์อยู่หมื่นกว่าผืนทำได้ไหม
เอาไป เออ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  ทำได้ไหม
บอกเออก็ต้องลองดูเอามาคิดดู
เออ ลองดูอืมอืม
แล้วถามว่าทำไมถึงมีหมื่นกว่าผืนทำไมเขาไม่เอาไปใช้ให้หมดเขาบอกว่า
อืม อืม
พอดีกฎหมายมันเปลี่ยนอันนี้มันเป็น
โฆษณาไม่ได้
บริษัทเบียร์
อ๋ออย่างหนึ่ง
ตอนนั้นเขาปริ้นขึ้นมาเป็นขวดเบียร์แก้วเบียร์
ค่ะ เห็นเลยอืม
ใช่ สุดท้ายมันใช้ไม่ได้
ใช้ไม่ได้เลย
กฎหมายออกปุ๊บปริ้นเสร็จพอดีหมื่นผืน
อ๋อ
ก็เอาออกมาไม่ได้
เอาก็ถือว่าเป็นการสร้างตราสินค้าใครถือกระเป๋าคุณยุทธนาไปก็ถือว่าดื่มน้ำเขียวไปในตัวเป็นต้นอ่าอันนี้ยกตั่วอย่างนะคะคุณผู้ชมค่ะ
ใช่ ใช่ ใช
แต่การดื่มเป็นสิ่งไม่ดีต้องบอกคุณผู้ชมก่อน
ใช่ครับ
<laughs> นะคะอ่ะ คุณยุทธนาวันนี้ประสบความสำเร็จหรือยัง
ยังครับ
ยังอีกยังไม่พออีก
ยังครับยัง
จะเดินไปไหนต่อ
ก็ ต้องถามว่าประสบความสำเร็จหรือเปล่าต้องถามว่าคุณผู้ชมรู้จักผมหรือยัง
ค่ะ อ่า
ใช่ไหมครับ
นั่นน่ะสิ
ถ้ายังไม่รู้จักผมแสดงว่าผมยังไม่ประสบความสำเร็จก็คิดว่าในนี้อีกหลายๆคนหรือส่วนมากยังไม่รู้จักผม
ค่ะ อืม อืม
ผมต้องการที่จะเป็นที่รู้จัก
ค่ะ
ของของในประเทศไทยเพราะว่า
ค่ะ
เราไปสร้างชื่อเสียงกับต่างประเทศมาพอสมควรแล้วก็อยากให้
อืม อืม อืม
คนไทยได้ได้รู้จากเราบ้าง
อืมอืมงั้นอยากให้รู้จักฝากเลยค่ะจะไปเจอสินค้าที่ไหนให้คุณผู้ชมเว็บไซต์ฝากเลย
ครับ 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 ฝากเว็บไซต์ด้วยนะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท เดอะรีเมคเกอร์ ดอท คอม ครับ ก็ สามารถที่จะไปช้อปปิ้งออนไลน์ในนั้นได้ด้วยนะครับ
เบอร์โทร
เบอร์โทรนะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด สาม หนึ่ง ห้า แปด หก เก้า ครับ ก็ติดต่อสอบถามถ้าเผื่อเห็นสินค้าตัวไหนชอบใจก็โทรมาสอบถามได้ครับผม
นะคะ อืมซื้อได้ทางวันเว็บไซต์แล้วก็โทรศัพท์เบอร์คุณยุทธนาเอง
ใช่ครับ ใช่ครับ
ไม่ได้นอนนะคะ
ไม่ได้ <laughs> ครับ
<laughs> นะคะอ่ะท้ายสุดนี้ค่ะฝากข้อคิดดีๆให้กับคุณผู้ชมเราหน่อย
ครับผมก็อยากฝากในเรื่องของ เอส เอ็ม อี ต่างๆนะครับก็ เอส เอ็ม อี เนี่ย งบประมาณค่อนข้างจำกัดกระสุนมีน้อยเวลายิงต้องยิงให้โดน
อืม
นะครับก็ยิงให้แม่นฉะนั้นเนี่ยต้องตั้งใจแล้วอดทนแล้วคิดพิจารณาให้ดีๆว่าสิ่งที่เราลงทุนไปเนี่ย คุ้มค่ากับการลงทุนหรือเปล่าเหมาะสมหรือเปล่า สิ่งผลตอบรับมานี่ได้ดีเพียงพอหรือเปล่าถ้าพอลุยเลยครับ
อืมโอเคค่ะคุณผู้ชมค่ะ อื้อหือผู้ชายคนนี้นะคะ สู้ไม่ถอย แล้วก็มีวันนี้ได้นะคะกับ The Remaker วันนี้ต้องขอบคุณคุณยุทธนามากค่ะขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับ
ค่ะงั้นเราลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะ พบกันใน KonThaiKhemKheang ครั้งหน้า วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ